สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับสอบถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกินนะฮะสำหรับ พ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ นะครับเลือดสูงสูง 75 80 กว่ามีไหมนะฮะเพราะว่า ไม่มีทุนที่จะไปเล่นเลือดร้อยที่ ราคามันค่อนข้างที่จะ สูงสักนิดนึงละครับพี่น้องครับช่วงนี้ก็อย่างที่บอกแล้วฮะ บีฟมาสเตอร์กำลังได้รับความนิยม เป็นอย่างมากนะครับผม พี่น้องครับวันนี้ มีมาให้ชม1ตัว นะครับ เป็นอนาคตพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์เลือดดีเลือดสูง นะฮะ พิกัดวัวอยู่ที่บางละมุงชลบุรี เบอร์โทรติดต่อตามที่ขึ้นให้ได้เลย นะครับผมเอาละครับมาดูอนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้กันครับ เจ้าตัวนี้นะฮะ เปอร์เซ็นต์เลือด นะครับอยู่ที่ประมาณ 75% แต่เนื้อตัวเขาเม็ดสีเขาอะไรทุกอย่าง ได้หมดเลยพี่น้องนะฮะ ตามจริงแล้วเนี่ยอาจจะถึง80กว่าแต่ผมไม่กล้าฟันธงผมให้เป็น75พอนะครับผม อัตลักษณ์ทุกอย่างได้หมดเลยพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นใบหน้ากะโหลกนะฮะ จมูก นะครับผม เนื้อตัวแข้งขา ได้หมดเลย นั่นนะฮะตัวที่เดินไปเนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมไปถ่ายมุมนั้นให้ดูนะครับผม ครับผมพี่น้องครับมุมนี้ไม่ย้อนแสงแต่จะ ไกลไปสักนิดนึงนะครับผม เนื้อตัวอย่างดีเลยพี่น้องนะอดไม่ได้นะครับที่จะ ทำคลิปมาฝากพี่น้อง FC นะครับสำหรับคนที่มีทุนน้อยนะฮะ ซื้อเลือดร้อยไม่ไหวนะครับเลือดร้อยต่ำๆตอนนี้หย่านมก็เริ่มต้นที่ 150,000แล้วครับผม ตัวนี้เกิดจากแม่ บีฟ50นะครับ เกิดจากแม่บีฟเลือด50นะฮะพ่อเป็น ลูกหลอดนะครับ พ่อนั้น เจ้าของฟาร์มบอกว่าจำชื่อไม่ได้นะครับผมแต่ว่า ถูกผสมหลอดมาพูดง่ายๆผสมเทียมแล้วพี่น้องครับ เนี่ยฮะแผ่นหลัง ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อัตลักษณ์เนี่ยครบหมดทุกอย่างเลย ส่วนสูงวัดแล้วนะครับผมก่อนที่จะมีการถ่ายทำ ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ130บวกนะฮะวัวอายุประมาณ1ปี พี่น้องครับบีฟมาสเตอร์ ประมาณ 14-16 เดือนเนี่ยจะเริ่มเกาะเริ่มปีนเป็นแล้วนะฮะพี่น้องเอาไปบ่มไปเพาะอีกนิดเดียวก็ สามารถที่จะเริ่มเกาะเริ่มทับเป็นแล้วล่ะครับ เนี่ยฮะแผ่นหลัง ดูกันชัดๆเลย นะครับ ถามว่า สูงประมาณนี้ ปีนตัวเมียได้ไหม ผมจะเปรียบเทียบพ่อพันธุ์ที่ผม เคยไปเจอมาสำหรับบีฟมาสเตอร์เนี่ยนะฮะอย่างเจ้าบุชเชอร์เนี่ยนะฮะก็สูงประมาณ140บวกเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเจ้าไบเดนก็ประมาณ145ได้นะฮะ อันนั้นคือเขาโตเต็มวัยแล้วพี่น้องเจ้าบุชเชอร์กับเจ้าไบเดนที่ผมไปเจอตัวจริงมานะฮะ โตเต็มวัยแล้วแต่ตัวเนี้ยอายุเพิ่ง1ปี สูง130บวก นะครับ ก็เรียกได้ว่ายังโตได้อีกยังสูงได้อีกนะครับ แข้งขาใหญ่ไข่แดงไข่2ใบเสมอกันนะครับถือว่า สมส่วน สมเนื้อสมน้ำนะครับผม ราคาวันนี้เปิดให้พี่น้อง ได้ต่อรองได้ด้วยนะครับผมเปิดไว้ที่ 65,000 บาท พี่น้องฮะ ถ้าลอยเนื้อก็อาจจะดูตึงไปสักนิดนึงแต่ถ้าถามว่า เป็นพ่อพันธุ์ไม่ตึงแน่นอนพี่น้องเพราะว่า เขาจะสามารถผลิตลูกหลานให้พี่น้องได้อีกเยอะแยะมากมายเลยละครับตัวนี้ นะฮะ นี่แหละครับเน้นนะครับ แม่เป็นลูกผสมเลือด50เกิดจาก พ่อ น้ำเชื้อพ่อหลอดเจ้าของจำชื่อไม่ได้จริงๆอันนี้ต้องขออภัยนะฮะแต่ว่าวันนี้ นำเสนอด้วยเนื้อด้วยตัวด้วยรูปร่างลักษณะคุณอัตลักษณ์นะครับผมก็คือครบหมดทุกอย่างเลย นะครับ 65,000 บาทต่อรองได้ด้วยเดี๋ยวผมจะไปถ่ายมุมใกล้ๆให้ดูชีสดูลึงดูไข่ นะครับผมแป๊บเดียวครับ เอาละครับผมทีนี้มาดูน้ำล่างสักนิดนึงนะฮะผมจ่อกล้องไว้ให้ดูใกล้ๆดูชัดๆเลยเผื่อพี่น้องได้เป็นใช้เป็นการประกอบการตัดสินใจได้เลยนะฮะคนที่อยู่ไกลไม่ต้องมาดูตัวก็ได้นะครับเนี่ยแหละฮะดูไข่เขานะครับไข่2ใบเสมอกันเป๊ะเลย ลึงชีสสวยมาก นะฮะความหนาความย่นยังมีอีกเยอะเลยพี่น้อง ใบหน้าเป็นแบบนี้นะครับผม วัวไม่ได้ทำเขานะครับวัวปล่อยธรรมชาติจะเขาเริ่มเกิดเป็นตอขึ้นมานิดนึงแล้วนะฮะเนี่ยแหละครับ สำหรับใครที่อยากจะเอาไปทำเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงในอนาคตผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยพี่น้องครับราคายังคุยได้นะฮะ ราคายังสามารถต่อรองได้อีกนะครับผมแต่ก็ไม่เยอะนะครับพี่น้องครับ เอาละฮะเนื่องจากว่าวัวอยู่ไกลนะครับตัดมาฉากนี้ผมขออนุญาตซูมให้พี่น้องได้ดูช่วงท้าย กระทูขา นะครับผมไล่ขึ้นมาถึงข้อเท้าข้อขา นะครับไข่เสมอกันเป๊ะเลย โคนหาง คือเป็นบีฟเอาตรงๆบีฟร้อยบีฟแท้บางตัวยังสวยไม่สู้ตัวนี้พี่น้องแน่นอนละเปอร์เซ็นต์เลือดก็อาจจะยังไม่ถึงละครับแต่ว่าเนื้อตัววันนี้ใช้ได้จริงๆพี่น้องครับ 65,000 บาทต่อรองได้ติดต่อเข้ามาครับ